อาวเจ้า อาวกินเหล้ามาแล้วกี่ปีก็เจ้า
ผมผมกินเหล้ามาตั้งแต่อายุสิบหกครับ เลี้ยงควายอยู่ตอนนั้นน่ะ
โอ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเออเลี้ยงควายงัวบ่ได้เลี้ยง
้ อา
สูบบุหรี่
สูบบุหรี่
กินเหล้า
กินเหล้า
บุหรี่แต่เป็นบุหรี่แบบยาปั่นปั่นตอง
อ๋อ เจ้า ปันตองที่ว่าเอา
เออ
เอาขี้ยาใส่ให้กันกับปันปันดูดนี่นะอ่า
เออเออเออ เออนั่นน่ะ
เจ้า
ปั่นตอง
เจ้า กินเหล้ามาทั้งหมดกี่ปีก็ตะเกีย
รวมแล้วแม่อายุสิบหกก็มาถึงปีปีหกศูนย์เนาะ
เจ้า โอ้ สี่สิบปีนะเจ้าเนาะ
อ่าอ่า
เออ แล้วตอนที่กินเหล้านี่คือกินข้าวกิน คือใช้ชีวิตจะใดอะ คือแบบ
กินถ้ากินเหล้าเราบ่ได้กินข้าวเพราะว่าจะต้องกินกินนี่เราจะไปต่อตั้งหน้าน่ะ
อ๋อ
แล้วก็เออกินกับแก้มหยานิดๆหน่อยๆกินติดกันสองวันบางครั้งนะ
เจ้า อืม กินติดต่อกันสองวัน
สองวัน
แล้วทำงานจะได้เหรอ
ทำงานบางครั้งก็บกพร่องบางครั้งก็นอน
เจ้า
เพราะว่าตอนที่ว่าเป็นหนุ่มเพราะว่าเริ่มทำงานนั่นน่ะก็มีความขยันอยู่แต่มาพักหลังเนี่ยที่ว่าเริ่มอ่อนแอพอพอบ่ไหวก็นอนนอนก็ไปใจวันวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จากวันหยุดเรานะ
เจ้า เจ้า
วันที่ว่าวันธรรมดาน่ะ
เจ้า
ถ้ามีงานศพก็ไปอยู่งานศพสองวัน
เจ้า
แล้วก็ไปทรายแทนวันไอ้วันเสาร์วันอาทิตย์ของงานราชการนะตอนนั้นน่ะ
อ๋อ เจ้า
อืม
คือกินเหล้ามาสี่สิบปีเลยนะเจ้าเนาะ ตอนนั้นคือว่าเมียคือว่าแทบบ่ได้ยากการเพราะว่าเมา
เมา
เนาะ ทั้งวันทั้งคืนคือเมียอย่างก็คือเมา
เมา
ใครไปยาการเหมือนกันแต่ว่าไปบรรลุแล้วเจ้าเนาะโอ้กะแต่กันเนาะมันเมาขนาดนั้นมันจะไปลุกยังไงเนาะ
ไปบ่ลูก ครับ เนี่ยอย่างก็บ่บ่เป็นอะเป็นชิ้นเป็นอันน่ะ
ใช่เนาะเจ้าเนาะ
เออ
ตอนนี้คือว่าเบื่อแล้วกับการใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะเจ้าเนาะ
ครับครับ